อ่าก็เจริญพร ตอนนี้ก็มาอยู่อ่ากับวัดศิริพัฒนาบ้านห้วยแสงตำบลศรีวิชัยอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร วันนี้ก็ แดดร้อน จากหลังเมื่อคืนฝนตกมาเล็กน้อย วันนี้ก็ได้เคลื่อนย้ายพญานาค นะ อันนี้ก็เป็นอ่าฝีมือของพระในวัดนะที่ทำสร้างขึ้นมา เพื่อนำมาประดิษฐานบน กำแพงตัวตัวนั้น นะอันนี้คือความ ตอนนี้กำลังรอรถอยู่ อันนี้ก็ได้อ่าผู้ช่วย ทีมงานผู้ช่วยสอบตวรเพน แล้วก็สอบต หลายท่านมาช่วยกัน อันนี้พระปั้นในวัดปั้นเสร็จก็จะนำขึ้นมาประดิษฐาน เพราะว่าพญานาคก็เป็นความเชื่อหนึ่งของทางพระพุทธศาสนาที่ เคยนั้นไว้เหมือนกัน
เอาเอาเอานี่อันนี้
ก็อย่าลืมมาได้นะที่วัดศิริพัฒนาบ้านห้วยแสงตำบลศรีวิชัยอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร
มา